ครับกลับมาพบกับรายการ Review Everything Jingle Bell กันอีกครั้งนะครับ
Review Everything Jingle Bell
เป็นเทปที่ สาม ของเรานะครับ หลังจากเทปที่แล้วนี่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเขื่อนทะลักกันเลยทีเดียวครับคราวนี้ก็เป็น request อีกแล้วใช่ไหมครับคุณหยอยครับ
ใช่ครับ เป็น request ของ
เอ่อ
ท่านสุภาพสตรีคนหนึ่ง
อ่าครับ
เขา request ให้เรารีวิวผ้าอนามัยครับ แต่เขาจะบอกว่าจะเอาทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับซึ่งมันน่าจะเยอะไปเราก็เลย
ก็ เออ
ลดลงมาเหลือเป็นยี่ห้อเดียวแล้วกัน
ครับยี่ห้อเดียวแต่สี่รุ่นนะครับผม
ผม
ก็เชิญรับชมได้นับจากนี้เลยครับ
Laurier Super Ultra Slim พร้อมแผ่นซึมซับ สองร้อย เท่า เหมาะสำหรับคนน้ำมากอย่างผม
Laurier แม็กซี่ แบบมีปีกสำหรับกลางวัน เหมาะสำหรับวันมามากเขื่อนแตก
คนกลางๆอย่างมีปีกอย่างผม ใช้ Laurier Slim แบบมีปีก
สำหรับคนชอบนอน Laurier Soft and Safe หลับปุ๋ยทั้งคืนเลย
ด่านแรกในเมื่อผ้าอนามัยมีปีก เราก็ต้องมาทดสอบกับ
Laurier ถลาลม Laurier Slim มีปีก ติดปีกไปเลยลูกพ่อ
แม็กซี่แบบมีปีกสำหรับวันมาม่า พร้อม ไป ไป
Laurier Super Ultra Slim เหมาะสำหรับคนน้ำมาก เอาใหม่ได้ไหม
Laurier Soft and Safe
สำหรับการทดสอบ Laurier ถลาลมนะครับ ผู้ชนะได้แก่แก่แก่ Laurier แม็กซี่สีชมพูสำหรับคนมามากนะครับผม
ไอ้แม่งเปล่าวะ
ด่านต่อไป กอเอียะเท้าไฟ พอแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ด่านต่อไป
ทดสอบความเหนียว
เอาปล่อยยิงฉุบกันคนชนะดึงก่อน
จับไป
ยังยิงยังยังเหงายิงจุบ
แล้วกระเป๋ายิงจุ๊บ
อืม
เฮ้ยไกลๆมันต้องแพ้ดูวะกูห่อได้
โอ้โห ปล่อยฉุบพม่าแล้วเนี่ยเอาละครับคุณหยอยครับ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
ไม่เป็นไรเลย อ้าวคุณขี้โกงนี่หว่ามาหายแน่นอน ตามผมใช่ไหมครับ
ครับ
คุณถ้อยครับ
ครับ มึงจะดึงทางไหนครับ
ดึงดึงตรงๆเนี้ยอย่า
ไอ้เหี้ยทางจะเหนียว
เอาพร้อมแล้ว
เอาเลย โอ้
ไม่มีอะไร
ได้หนึ่งเส้นนี่ไง
อ๋อยังได้หนึ่งเส้นอยู่นะ
มันสรุปว่าแม็กซี่เหนียวกว่านะครับผม
ของคุณ
ยา
ปากกระไป
ยิงจบ พร้อมยัง หนึ่งสองยัง
ตามผมบ้างนะครับ
จัดเลยครับ
สรุปว่า
สรุปว่า Soft and Safe ตอนกลางคืนชนะนะครับ
รอบชิงครับ อ่ะ
ตายยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
อ่ายิงยาวอ่าเองจบ หนึ่งเลย โอ้
โอ้
นี่นี่
นี่
นี่ มา
นะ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 
ท่าทางจะเยอะ สรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่าเหนียวทั้งคู่นะครับโอ้โห
เสมอกันครับ
เสมอกันไม่มีผู้ชนะครับผม เฮ้ ครับสรุปนะครับเกมเมื่อกี้นี้ทดสอบความเหนียว ก็เสมอกันนะครับผมสำหรับแม็กซี่กับ Laurier แบบกลางคืนนะครับ เหนียวเท่ากันมั่นใจแน่นอน ครับผมด่านสุดท้ายนะครับก็มาเกี่ยวกับน้ำอีกแล้วนะครับ
สำหรับคนน้ำเยอะอีกแล้วใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องนะครับ วันนี้ก็ต้องอธิบายกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน ก็คือเราจะเอาน้ำนะครับใส่ภาชนะของเรานะครับภาชนะพลาสติกทรงกลมแล้วก็เราก็จะทำการเปิดหีบห่อนะครับผม
แล้วเราก็จะจุ่มลงไปข้างใน
แล้วก็จะจุ่มลงไปเพื่อทดสอบความสามารถในการซึมซับนะครับ ถูกต้องก็เป็นไปตามนี้นะครับสำหรับการทดลองนี้ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับเราเรียกแม็กซี่ จุ่มไม่เข้า โอ้โห ยอดมากครับ จะมาดูปริมาณน้ำที่เหลือนะครับว่าจะเหลือขนาดไหน สาม สอง หนึ่ง โอ้โหเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับชายไทยอย่างพวกเรามากครับ ไม่อยากจะเชื่อว่า ไอ้ผ้านี้มันซับน้ำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ต่อไปเป็นแบบธรรมดากลางวันมีปีก Laurier Slim เดี๋ยวนะครับขอแกะก่อนนะ อ่ะ เราจะมาเริ่มจุ่มกันเลยนะครับ โอเคครับมิดเรียบร้อยนะครับ ดึงขึ้นครับ รู้สึกว่าจะได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ
มาดูกันนะครับว่าแผ่นซึมซับมหัศจรรย์สองร้อยเท่าสำหรับคนน้ำมากจะได้ผลหรือเปล่า ตาดา
ชิ้นสุดท้ายครับ Laurier Safe and Soft
Soft and Safe
เออ Soft and Safe หลับปุ๋ยทั้งคืนนะครับ โอ้ เยอะสุดเลยครับ
ครับผมก็จากที่ได้ไปทดสอบกันมาแล้วนะครับ เราก็จะมาสรุปนะครับผมว่าแต่ละแบบนั้นมีข้อดีแตกต่างกันยังไง เริ่มจากอย่างแรกเลยครับ
เริ่มจากอย่างแรกครับ เป็นแบบธรรมดาครับมีปีกใช้สำหรับตอนกลางวันนะครับ
นะครับ แบบมีปีก
ขนาด ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็เหมาะสำหรับใช้ทั่วไปธรรมดา
อ่า
ต่อไปเป็นกลางวันแม็กซี่แบบมีปีกครับ เหมาะสำหรับกับคนที่ใช้ทั่วไปธรรมดาเนี่ยแหละครับ
มีความจุเยอะขึ้นอ่าต่อไปครับเป็นแบบ
ใช่ครับ
Ultra Slim Super Ultra Slim นะครับบางเฉียบเหมือน Featherlight ในตอนที่แล้วนะครับผม
ครูดได้ไหม
ไม่ครูดครับไม่ครูดครูดอันนี้เดี๋ยวเขาจะเจ็บนะครับเวลาคนเอาไปใช้นี่มึงจะสูงไปไหนเนี่ย
ให้เขาลงมาต่ำๆหน่อยดิเออ
เออ เออ ตามไป เป็นแบบบางนะครับซึมซับมหัศจรรย์ซึมซับได้มากถึงสองร้อยเท่าก็อย่างที่เห็นไปในการทดสอบจุ่มน้ำไปนะครับต่อมาครับเป็นแบบกลางคืนซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดารุ่นที่เราเอามาทดสอบกันนะครับ ช่วยแบบ เวลาตอนกลางคืนนะครับเรานอนเราก็พลิกตัวไปมาสะดวกสบายก็ขอสรุปรีวิวนี้ไว้ว่า
พลิกแพลงเลย
ก็เหมือนเคยนะครับว่าผลการทดสอบนั้นเชื่อถือเราไม่ได้อีกแล้วนะครับผม สำหรับท่านที่อยากติดตามรีวิวต่อไปนะครับก็เชิญติดตามเราได้ทาง Facebook Fanpage ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ทางไหนได้อีกครับคุณหย่อยครับ
เราสามารถติดตามผ่านทาง YouTube ได้นะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะดูคลิปกินเกรียนของพวกเราอีกนะครับ
อ่าทาง Channel Review Everything Jingle Bell นะครับ
ชื่อเดียวกัน
นอกจากนี้ถ้าท่านไม่ถนัดเล่นสองอย่างนี้ก็ไปดูที่ Twitter นะครับ Follow เราได้นะครับที่ Review Everything Thailand เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้มีโอกาสหน้ามาทดสอบอะไรอีกเราจะมารีวิวให้ท่านดูอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ๊ย โกเต็กหล่น
ก็ลงได้
Or other commercial use of this recording in whole or in part is prohibited.